ก็คงไม่ต้องเอ่อไปเยินเยอะนะครับ วันนี้อยากจะถามเอ็มเรื่องของทีมชาติไทยที่จะเจอกับมาเลเซียในวันอังคารนี้นะครับ
ครับ
เอ็มไปอยู่ที่มาเลเซียมาได้เจอกับทีมชาติมาเลเซียบ้างไหมนักเตะทีมชาติมาเลเซีย
ครับ ก็จริงๆแล้วก็ก็ก็เจอกันครับ ก็เจอกันแล้วก็ได้ติดตามเกมการแข่งขัน เพราะว่าเวลาเราอยู่ที่นู่นเราเตะลีกที่นู่นอย่างเงี้ยครับ เราก็ต้องดูทีมคู่แข่งเกือบทุกทีมเงี้ยเขาก็ได้เห็นอยู่บ้างครับ
ครับ เทียบกันนะครับ
ครับผม
ระหว่างไทยกับมาเลเซียชั่วโมงเนี้ยสำหรับเอ็มมันมีจุดไหนบ้างที่เอ่อเราแข็งกว่าจุดไหนบ้างที่เราอ่อนกว่าบ้าง
เอาผมมองตรงจุดแข็งของเขาก่อนนะครับ จุดแข็งที่ผมมองตอนนี้ผมว่าเอ่อการเล่นร่วมกันการเข้าใจกันเนี่ย ผมว่าของมาเลเนี่ยเขาจะได้เปรียบเรา เพราะว่าถ้าพี่ปูได้ดูจากในตัวรายชื่อของนักเตะนะครับ
ครับ
มาจากยะโฮเนี่ยเกินครึ่ง
อืมอืมอืม
เกินครึ่งทีมอะครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ามองว่าความสัมพันธ์เขาน่าจะค่อนข้างที่จะดีกว่าเรา เพราะว่าเขาได้ซ้อมด้วยกัน ไอ้เกินครึ่งเนี่ย ผมว่าลงในสนามก็ไม่ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งอะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ
อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้แหละเขาจะเป็นจุดแข็ง แล้วก็อีกจุดหนึ่งของเขาก็จะมีเอ่อพวกตัวโอนสัญชาติที่โอเคจะได้เปรียบได้เปรียบเราเรื่องสรีระอะไรเงี้ย
ครับ อืมอืมอืม
ครับผม
ครับ
ก็ในจุดนั้นแต่ว่าผมมองด้วยด้วยความด้วยความสดของเราอะเด็กเราตอนนี้ก็ยังเหลือเป้าหมายอยู่ เพราะว่าเราก็ต้องเป็นต้องการเป็นที่สามที่ดีที่สุด
ฮะ
นะครับ แล้วก็มันไม่มีอะไรจะเสียแล้วนาทีนี้มันต้องช่วยกันอย่างเดียวแล้ว ผมคิดว่าเอ่อน้องๆทุกคนน่าจะทำได้ครับ เกมสุดท้ายนี้น่าน่าจะน่าจะเก็บได้นะครับ แล้วก็จุดแข็งเขาอีกจุดเนี้ยก็จะมีที่อันตรายหน่อยก็จะมีเอ่อซาปาวีครับที่ที่ตอนนี้อยู่กับยะโฮครับ
ครับ
คนนั้นค่อนข้างที่จะแข็งแรง
อืมอืม
ครับผม
อืม
แล้วก็ประมาทไม่ได้ถ้าซูมาเล่ได้ลงเนี่ยครับ
ฮะ
ตอนที่เขามาเล่นที่ไทยเนี่ยโอกาสเขาอาจจะน้อยแต่ว่าเวลาเขาเล่นในนามทีมชาติทีไรเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะปั่นป่วน
ครับ
คู่ต่อสู้ได้ได้ดีพอสมควร
ครับ
ครับ
ไทยเจอกับมาเลเซียอ่ะถ้าว่ากันตรงๆเนี่ยมาตรฐานเราน่าจะสูงกว่าใช่ไหมครับเอ็มถ้าในในประเทศเป็นกลางอย่างเงี้ยโอเคเราเคยไปแพ้ที่บ้านเขาแต่ว่าโอ้โหนั่นมันคนดูเป็นแสนเลยนะแต่คราวนี้มาเล่นประเทศเป็นกลางด้วยมาตรฐานด้วยภาพรวมถ้าไม่นับฟอร์มสองนัดแรกที่เราก็ไม่ดีจริงๆอะนะเอ็มมองว่าเราเรามาตรฐานเรายังยังดีกว่าไหมถ้าเจอกันในประเทศเป็นกลางฮะ
ครับ ผมว่าผมว่ายังไงเราก็เก็บได้ครับ
อืมอืม
ยังไงเราก็เก็บได้เพราะว่าแมตช์แรกเนี่ยต้องยอมรับว่าองค์ประกอบมันหลายอย่างยิ่งผมได้ไปสัมผัสฟุตบอลที่มาเลจริงๆมาเนี่ยเรื่องสภาพสนามเนี่ยถ้าบางคนอาจจะมองว่าโอ้ยอย่าไปโทษสนงสนามอะไรเล่นเขาก็เล่นสนามเดียวกันผมกล้าพูดได้เลยว่าความเคยชินถ้าเราไม่เคยชินกับหญ้าประเภทนั้นเล่นยากมากครับ
อืมอืมอืม
ครับผมแต่สนามเป็นกลางเนี่ยผมคิดว่า
อ่ะ
เราน่าจะเก็บได้ครับผม
ดูเอ็มยังเชื่อมั่นว่าเราเราได้จะดีกว่านะ
เชื่อมั่นครับ เชื่อมั่นในน้องๆทุกคนครับ
ครับตอนที่เอ็มไปเนี่ยตอนนั้นรู้สึกว่าจะหลังจากที่ไทยเราไปแพ้ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ความคาดหวังของแฟนบอลมาเลเซียที่จะเข้ารอบต่อไปของฟุตบอลโลกเป็นยังไงบ้างตอนนั้นคะแนนเขาเยอะพอสมควรนะครับ
เออ ณ ตอนนั้นสำหรับแฟนบอลผมไม่รู้ แต่สำหรับนักฟุตบอลใน ในทีมหรือว่าเพื่อนๆนักฟุตบอลด้วยกันเนี่ย เขาค่อนข้างที่คาดหวัง และเขาค่อนข้างที่จะ เอ่อ มีความมั่นใจที่เขา ที่เขาสามารถชนะไทยได้
ครับ
นะครับ ตอนนั้น ตอนนั้นเขาเหมือนกำลังแบบว่ากำลังฮึกเหิมกำลังแบบทุกอย่างผม ผมคิดว่าถ้าสมมติฟุตบอลตอนนั้นมันเตะแบบต่อเนื่องเลยนะ
ฮะ
โมเมนตัมก็น่าจะมาทางเขาหนึ่งเรื่องความมั่นใจด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้ฟุตบอลที่มันถูกหยุดไปนานแล้วกลับมาเหมือน restart กันใหม่อย่างเงี้ย ผมว่าฟอร์มเขาก็ drop ลงไปด้วยครับ แล้วก็ผมคิดว่าเราก็ยัง ยังน่าจะเก็บได้มาตรฐานเรายังดีกว่าครับ
ครับทีนี้ในเกมแรกของเขาโดน ยู เอ อี ยิงไปสี่เม็ดเลยนะฮะไทยเราก็โดนไป สามหนึ่ง
ครับผม
ไอ้ตรงเนี้ย
ครับ
มันมันจะบอกอะไรได้บ้างไหมฮะว่าสภาพจิตใจของเขาโอกาสของเขาที่มันอาจจะน้อยลงมันจะมีผลกับเกมที่เจอกับไทยไหมฮะแต่ว่าจริงๆแล้วมาเลเซียต้องเล่นคืนนี้อีกคืนนึงกับเวียดนามมันอาจจะมีผลพอสมควรถ้าเขาแพ้เวียดนามอาจจะต้องไม่สภาพจิตใจจะแย่กว่าเดิมอีกนะใช่ไหม
ครับ อย่างแรกต้องดูที่ ที่วันนี้ครับว่าถ้าเขาชนะเนี่ย เวียดนามได้เนี่ย
อืม
เขาก็จะมีความฮึกเหิมกลับมา แต่ถ้าเขาแพ้ความมั่นใจเขาอาจจะ drop ลง
ครับ
แต่ผม ผม ผมมองว่าตรงที่เราจะไปวัดไอ้ สี่ศูนย์ กับ สามหนึ่ง เนี่ย มัน มันเอาไป ไปวัดเป็นอะไรไม่ได้ แต่จงจำไว้อย่างหนึ่งว่ามาเลเซียเมื่อไหร่ที่เจอไทย เขาอยากเล่นครับ เขาอยากชนะไทย
อืม
เพราะเขาถือว่าลีกบ้านเราคืออันดับหนึ่งของอาเซียน
อืม อ๋อฮะ
นักฟุตบอลของเขาทุกคน
ครับ
อยากที่จะมาเล่นประเทศไทย
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นโอกาสที่เขาจะได้โชว์
อืม
ผมว่าเขา เขาเต็ม เต็มเหนียวกับเราแน่นอน
อืมอืม
ครับผมเขา เขา เขาจะมีพลัง พลังแฝงพลังเสริมที่เหมือน เหมือนเรามีโอกาสได้เล่นโชว์ในลีกที่เราอยากจะไปครับ
อืมอืมอืม
เพราะเขา เพราะเขาก็ต้อง เขาก็ต้องคิดแล้วว่าโค้ชทุกคนผู้บริหารทุกคนหรือ หรือแม้กระทั่งไม่ว่าสตาฟโค้ชหรือนักฟุตบอลทุกคนที่อยู่ในไทยเนี่ย
ฮะ
จะต้องดูเกมเกมนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องเค้น
อ่า
เอ่อ ฟอร์มที่ดีสุดของเขาออกมาเพื่อที่จะให้เข้าตา
อืม ครับ
ในประเทศเราอย่างเงี้ยครับ
โหนี่เป็นข้อคิดที่น่าสนใจเลยนะใครจะบอกว่ามาเลเซียอาจจะไม่เน้นแล้วหรือไม่เอาแล้วนะฮะแต่ว่าพอเอ็มบอกอย่างนี้ว่านักเตะทุกคนอยากจะมาเล่นที่เมืองไทยใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเจอไทยเนี่ยยังไงก็ต้องเต็มกราฟแหละ
ใช่ครับใช่ครับ ถูกต้องครับ
ฮะทีนี้ถ้าถ้าจะเตือนได้จะบอกได้ในฐานะที่สัมผัสฟุตบอลมาเลเซียมาแล้วเห็นทีมชาติมาเลเซียเล่นมาก็เยอะนะครับ เอ็มอยากจะ
ครับ
บอกอะไรทีมไทยบ้างเท่าที่เห็นจากสองเกมที่ผ่านมาต้องระวังตรงไหนบ้างครับ
ก็ ที่ที่แน่ๆเลยกองหน้าเขามีความแข็งแรงแล้วก็มีความไวแล้วก็ริมเส้นเขาเนี่ยอย่าง อาเล่อย่างเงี้ยครับ
ฮะ
จากเกมแรกที่เราเห็นเขาก็โอ้โหไวปั่นป่วนมากเลยอะ
อืม
แล้วตอนนี้เราก็ต้องยอมรับว่าผ่านมาสองเกมเนี่ย เกมรับด้านข้างเราก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหาอยู่
ครับ
นะครับถ้าถ้าใครได้ดูจากในเกมอะไรเงี้ยผมว่าก็ต้องก็ต้องเน้นตรงนั้นแต่ว่าเราก็จะไม่ไปก้าวล่วงเรื่องแท็กตรงแท็กติกอะไรของโค้ชเขาแต่หมายถึงว่า
ฮะ
จากรูปแบบรูปเกมสองเกมที่ผ่านมาเนี่ยแล้วประกอบกันกับที่ทางมาเลเซียเขามีผู้เล่นที่
อืม
มีจุดเด่นตรงนี้ด้วยเราก็ควรที่จะระวังตรงนี้ครับ
ครับ อ่ะแล้วคืนนี้คืนนี้ให้ให้เอ็มวิเคราะห์หน่อยว่ามาเลเซียเจอกับเวียดนามจะออกมายังไงฮะ
อืมตอนนี้เวียดนามค่อนข้างมีความมั่นใจสูงมาก
ฮะ
ด้วย ด้วยผลที่เขายังไม่แพ้ใครเลยด้วยแล้วก็ อืม ผมว่าคุณภาพเขาก็ก็ยังดีกว่า มาเลด้วยซ้ำ
ครับ
นะครับ
อืม
แล้วก็ เวียดนามก็บอลวิ่งสู้ฟัดเหมือนกัน
อืมอืม
ผมว่ามันก็ เวียดนามก็น่าจะน่าจะเก็บได้อยู่ในมุมมองผมนะครับ
ครับ
ก็ถ้าเวียดนามเก็บได้ก็ทำลายความมั่นใจเขาไปเลยก็จบเพราะว่า
อืม
มัน มันมันเราเราคิดตรงนั้นได้เป็นแง่ดีที่สุดแล้วครับ
ครับ
เพราะถ้าเกิดมาเลไปชนะเวียดนามขึ้นมาเนี่ย มันจะยุ่งกับผลอันดับสามของเราอีก
อืม อืมอืมอืมทีนี้เขาอัดอัดหนักแน่อืม
ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นก็ ใช่ครับเพราะฉะนั้น
อืม
ก็ต้องเทใจไปไปทางเวียดนาม
ครับ
นะครับ
ครับ
แต่อย่างอย่างที่บอกแมตช์เนี้ยมาเลก็ต้องแบบก็ต้องเต็มสูบอะครับ
ฮะ
แล้วฟุตบอลมันเตะถี่
ครับ
มันก็อาจจะเป็นผลดีกับเราตรงที่ว่าเขาอาจจะมีตัวที่ อันหนึ่งอาจจะมีบาดเจ็บสองอาจจะเกิดอาการล้า
ฮะ
ตอนมาเจอเราก็เป็นผลดีเพราะแบบนี้เขาไม่สามารถปล่อยได้ครับ
ครับเอาล่ะนะครับก็วิเคราะห์ประมาณนี้นะว่าเอ่อเราน่าจะมีโอกาสดีกว่านะแต่ทีนี้มีคำถามถึงเอ็มหลายเรื่องนะครับเขาคุณโจเอลก็ถามว่าพี่อนาวินจะเล่นถึงอายุเท่าไหร่ครับ
ครับผม ใช่ครับ ก็ตามที่ตั้งเป้าไว้นะครับก็พยายามจะอยู่ในวงการนี้ให้นานที่สุดนะครับก็พยายามจะรักษาตัวเองแล้วก็ ยืนอยู่ให้ให้มันได้นานที่สุดผมระบุไม่ได้ว่า จะเท่าไหร่เพราะว่าฟุตบอลมันมีความไม่แน่นอนอยู่บนอาชีพอะครับ
อืม
ด้วยอายุแบบนี้ด้วยเกิดอาการบาดเจ็บหนักๆขึ้นมาอะไรขึ้นมามันก็ทำให้ทุกอย่างมันพลิกผันได้หมดอะไรเงี้ยทุกวันนี้ก็พยายามที่จะดูแลร่างกายดูแลกล้ามเนื้อให้มันพร้อมแล้วก็ให้มัน
ครับ
save ตัวเองที่สุดอะครับ
ปีนี้สามสิบเท่าไหร่ละเอ็ม
สามสิบสี่ครับ
สามสิบสี่นะอ่ะก็ยังพอไหวอยู่นะ
ผมเจอพี่ปูตั้งแต่เท่าไหร่เจอพี่ปูตั้งแต่ยี่สิบสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ไม่ไม่ถึงล็อกเอ็มสิบหกเองมั้งสิบหกสิบเจ็ดเป๊ปซี่อ่ะ
สิบหกเนอะ
เออเออเออตอนนี้สามสิบสี่สิบเจ็ดปีแล้วเอ็มเออ <laughs> พี่แต่พี่ไม่แก่นะอืม
ใช่ใช่ ครับนั่นแหละ โอ้โห
อ่ะเอ็มคุณโคบายาชิบอกว่าลีกไทยกับมาเลเซียต่างชาติสู้ที่ไทยได้ไหม
ต่างชาติบ้านเราดีกว่าครับคุณภาพดีกว่าเยอะครับ
อืมอืมอืม
ดีกว่าเยอะเลยดีกว่าเยอะเลย
เออเออ
อาจจะอาจจะเป็นเพราะด้วยระบบการเล่นด้วยแหละมั้งครับอะไรเงี้ยเพราะที่นู่นส่วนมากจะบอลใช้ความแข็งแรงนะครับ
ครับ อืมอืมอืม
ครับจะมีไม่กี่ทีมที่จะเป็นบอลแบบว่าเคาะ passing แบบทำเล่น wall pass อะไรเงี้ยก็จะมีสักมีประมาณสองสามทีม
ครับ
นอกนั้นก็จะเป็นแบบโยนใส่กันใช้ความแข็งแรงเงี้ย
ฮะ
อ๋อและอีกเรื่องหนึ่งครับที่ที่อยากจะเตือนเตือนน้องๆทีมชาติไทยในเรื่องของการปะทะอะครับเพราะฟุตบอลเขาค่อนข้างที่จะถึงเนื้อถึงตัวอยู่เหมือนกันอย่างเงี้ยครับก็ยังไงก็เล่นอยากให้น้องๆเล่นให้ฉลาดแล้วก็เอ่อเล่น
ฮะ อืมอืมอืม
เอ่อเขาเรียกว่าไงจะบอกว่าเล่น safe ก็ไม่ได้มันมันก็อ่าใช่หนึ่งเรื่องเรื่องคุมอารมณ์อีกเพราะว่ามีแน่นอนครับ
ควบคุมอารมณ์ ควบคุมอารมณ์ด้วยอืม อืมอืม
การปะทะอะไรเงี้ย
อืมอืม
ครับ
คุณมากอสก็บอกว่าพี่เอ็มที่มาเลเซียเนี่ยเขาบ้าบอลขนาดไหนครับถ้าเทียบกับที่ไทยเอ็ม
ถ้าสถานการณ์ปกติโดยที่ไม่มีโควิดนะครับผมคิดว่าเขาคนดูบอลเขาเยอะกว่าบ้านเราอ่ะ
ครับ อืมอืม
เขาคือคือผมจะอธิบายไงคือมันเขาเขามีจังหวัดน้อยเขามีแค่สิบสามรัฐนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลารัฐสมมติรัฐเซลังงออย่างเงี้ยมันก็จะแบบก็เชียร์คือเชียร์เหมือนพวกถ้าใครเคยดูพวกอินโดงอินโดอะไรเงี้ยก็คือจะเป็นประมาณนั้นคือแบบมาเถื่อนเลยแล้วก็แบบหนุนทีมตัวเอง
ฮะ อืม
มากๆเงี้ยครับ
อืมอืม
ครับผม
พอเราเราเห็นจากกองเชียร์ทีมชาติเขาอะนะอย่างอย่างเสื้อตัวนี้ที่พี่เอาไว้เนี่ยก็โห
อ่าครับ
เป็นเป็นกองเชียร์ที่เป็นฮูลิแกนเหมือนกันอะเนอะ
ครับครับใช่พี่ก็ยิ่งยิ่งเวลาพอวันทีมชาติอย่างที่เราไปเจอพอเขารวมตัวกันพี่ดูดิมันค่อนข้างที่จะแบบโอ้โห
อ่าฮะ ฮะ อืม
อลังการ
ครับคุณเจมส์คุณเจมส์ก็ถามว่าเงินเดือนนักเตะมาเลเซียเนี่ยสูงกว่าไทยเยอะไหมครับที่ที่ไทยหลักหมื่นปลาย
ครับ อืมไม่ต่างไม่ต่างเท่าไหร่อะครับ
ๆอืม
ผมว่าไม่ต่างเผลอเผลอเผลอๆบ้านเรายังดีกว่าด้วยถ้าเป็นนักเตะท้องถิ่นนะครับ
ครับ
หมายถึงว่าผมจะอธิบายหมายความว่าถ้าสมมตินักเตะไทยเล่นในไทย
ฮะ
ฝีมือประมาณเท่านี้
อืม
เรทก็จะอยู่ประมาณเท่านี้ที่นู่นถ้าเป็นเงินที่นู่นนักเตะที่นู่นเองก็จะไม่ไม่ต่าง
ครับ
บ้านเราอาจจะมากกว่านิดหน่อย
อืม
นะครับแต่ว่าอย่างผมไปเนี่ยผมไปในนามนักเตะต่างชาติ
อืมอืม
มันก็จะเป็นอีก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 อย่างหนึ่งอย่างเงี้ยครับ
ครับมีคนถามว่าพี่เอ็มมีมีสนใจจะเป็นโค้ชไหม
เอ่อตอนนี้ผมเรียน C license ไว้เรียบร้อยจริงๆเมื่อตอนผมอาจจะลง B license เมื่อตอนวันที่ สิบเจ็ดถึงสามสิบ
ครับ
ที่ผ่านมาครับพฤษภาเนี่ยแต่เผอิญว่ามีโควิดแล้วก็โดน
อืมอืม
cancel ไปก่อนครับสำหรับการอบรมครั้งนั้นไม่งั้นป่านนี้ผมก็เนี่ยครับได้เรียน
อืม
B เรียบร้อยแล้วแต่ไม่รู้จะผ่านไม่ผ่านแต่ก็คือวางไว้เรียบร้อยแล้ว
โอ้ ครับ
ครับ
ก็มีโอกาสเห็นโค้ชเอ็มนะเป็นโค้ชเอ็มนะ
<laughs> ก็
<laughs>
ก็จะพยายามครับ
อ่าฮะเอ็มมีสัญญากับประจวบกี่ปีเนี่ย
ประจวบนี่ผมเซ็นปีต่อปีครับ
ปีหน้าก็ยังอยู่กันต่ออีกหนึ่งปีถูกไหม
ก็ปีนี้อยู่แล้วก็ปีหน้าก็ประเมินกันที่ผลงานนะครับเพราะว่าด้วยอายุเท่านี้แล้วน้อยทีมที่จะเซ็นสัญญายาวให้ครับ
ครับ อืม ครับ แล้วอ่าได้ซ้อมกันยังฮะประจวบ
ก็ก็ซ้อมแล้วครับซ้อมแล้วพี่
มากิ
ซ้อมแล้ว
มากิโค้ชใช่ไหม
ใช่ครับ
มาสมิทาเออทามาสมิทากิเป็นยังไงบ้างมาสมิทากิอืมอืม
ทากิ ทากิ เออทากิยังตอนนี้ยังยังไม่ได้กลับมาครับตอนนี้ทากิเคลียร์เรื่องเอกสารแล้วก็ต้องกักตรงกักตัวอะไรเงี้ยครับ
อ๋อฮะฮะ
ครับผม
ตอนนี้ก็มีผู้ช่วยทำทำทีมไปก่อนเนาะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับตอนนี้ก็หลักๆแล้วตอนนี้มันเป็นช่วง
ครับ
pre-season นะครับเป็นช่วงเสริมความแข็งแรงของร่างกายเป็นช่วงแบบเหมือนถ้าเป็นรถก็เหมือนช่วงเติมน้ำมันช่วงอัดอัดพลังงานนะครับ
อ่า อ่าฮะ
ครับผม
อ่ะโอเคเอ็มสุดท้ายนะครับฝากให้เอ็มให้กำลังใจน้องๆทีมชาติหน่อยก็เป็นรุ่นน้องใช่ไหมเนาะเอ็มสนิทกับใครบ้างเนี่ย
จริงๆก็หลายคนนะเช็คแบงค์อะไรก็โอ้จริงๆก็เยอะอะครับ
อืมอืมอืม เฮ้ยพี่ถามหน่อยดิว่าอ่าสุพนัทเป็นยังไงบ้างเอ็มเห็นเอ็มเอ่อมีไอจีไลฟ์สดคุยกันอยู่เอ็มดูเด็กคนนี้เป็นยังไง
<laughs> ครับ เก่งครับเก่งจริงๆเนี่ยผมต้องบอกว่า แบงค์เนี่ยเอ่อขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของบุรีรัมย์ตั้งแต่อายุสิบสี่อะครับ
อืมอืม
ตอนนั้นเนี่ยตอนนั้นแบงค์ขึ้นมาคือแบงค์ตัวเล็กแล้วก็ผอม ครับแต่ว่าเวลาเล่นลิงหรือเล่นอะไรกับผู้ใหญ่อะไรเงี้ยเขามีความ เขามีความโตเขามีความเก๋าอะมีความนิ่ง
อ่า อืมอืม
เขากล้าเล่นเขากล้าคือไม่คือเด็กปกติขึ้นมาจะ ตื่นเต้นมีอาการประหม่าอะไรเงี้ยแต่แบงค์ค่อนข้างที่จะแบบ
ครับ
ค่อนข้างนิ่งแล้วก็เล่นได้ครับแล้วก็ไปลงทีมที่ประจวบอยู่ครั้งหนึ่ง
อืม
แบงค์ได้รับโอกาสลง แบงค์วิ่งลายถูกช่องวิ่งอะไรถูกหมดเลยแต่ว่าเพียงแต่ตอนนั้นนะเขา เอ่อร่างกายเขามันแรงปะทะไม่ได้ครับ แต่ว่าด้วยเซนส์บอลด้วยอะไรเขาเขาเขามีอยู่แล้วแล้วยิ่งตอนเนี้ย เขา โตขึ้นแล้วก็ ร่างกายเขาดีขึ้นแข็งแรงขึ้นมีความเร็ว
ครับ
ผมว่าอนาคตก็ ก็คือผมไม่รู้ว่าคนจะมองอย่างไงนะครับแต่ว่า แบงค์เล่นในนามทีมชาติเป็นทางการตอนนี้สี่เกมป่ะครับ
อืมอืม
หรือว่าเท่าไหร่ยิงไปสามลูกคือ กองหน้าครับ
ครับ
รูปเกมส่วนร่วมในเกมจะยังไงไม่รู้อะแต่คุณยิงอะมันมันคือมันนั่นคือกองหน้าครับ
อืม อืม มีโอกาสไหมที่แบงค์จะขึ้นมาแทนธีรศิลป์
มีโอกาสไหมที่แบงค์จะขึ้นมาแทนธีรศิลป์เหรอครับผมว่าตอนนี้แบงค์เพิ่งเท่าไหร่สิบสิบแปด
สิบเก้าสิบอ่าสิบแปดสิบแปดใช่อืม
ใช่ไหมครับ สิบแปดสิบแปด สิบแปดสิบเก้า
อืม
ผมว่ามีโอกาสเพราะว่าเขาเนี่ยได้เริ่มเร็วขนาดเนี้ยตอนนี้อาจจะมีจังหวะหนึ่งบางจังหวะที่คะเขินเขินบางจังหวะที่เล่นไม่ถูกจังหวะจังหวะไหนควรเลี้ยงควรไปอะไรเงี้ยแต่ผมว่าตรงนี้มันสอนไม่ได้มันอยู่ที่ประสบการณ์ถ้าเขาได้เล่นอย่างนี้ต่อเนื่องไปอีกสักสองสามสี่ปีผมว่าเขายี่สิบต้นๆเขาก็พีคแล้วครับ
อืม ครับ อืม ถ้าเอ่อตอนที่คุณเห็นเขาตอนอายุสิบสี่เนี่ยคุณคิดไหมว่าเขาจะมาถึงจุดนี้
ไม่ได้คิดว่าจะมาขึ้นทีมชาติชุดใหญ่เร็วขนาดนี้แต่คิดว่าเขาไปถึงชุดใหญ่แน่นอนแต่ว่าไม่ได้คิดว่าจะจะเร็วขนาดนี้
อืมอืม
คือกลายเป็นว่าแบงค์ตอนนี้ทำลายทุกสถิติในเมืองไทยไปหมดเลย
เออเออ
ไม่ว่าจะเป็นในลีกใน เอ เอฟ ซี ในอะไรคือเขาทำลายไปหมดแล้ว
ครับ ครับโอ้โห
ครับ
คือก็เห็นกันตั้งแต่เด็กๆนะตอนเอ็มอยู่บุรีรัมย์อยู่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้ตอนแรกพี่จะกำลังจะให้เอ็มฝากอะไรถึงน้องๆแล้วแล้วพอดีว่าคุยกันถึงว่าความสนิทสนมกับแบงค์เชคอะไรเหล่านี้
ครับ
ก็เลยเลยเลยไปไกลเลยทีนี้ไหนๆก็เลยไปแล้วนะครับเห็นเอ็มสนใจแล้วก็จะเป็นโค้ชแน่นอนแล้วนะครับอนาคตอาจจะเป็นโค้ชทีมชาติก็ได้คุณลองจัดตัวไทยเล่นกับมาเลเซียให้ดูหน่อยสิครับสิบเอ็ดตำแหน่งมีใครบ้างพี่ว่าในหัวเอ็มมีอยู่แล้ว
ครับ อ๋อ ครับ ครับ โอ้โห
อย่างที่เอ็มอยากให้เป็นอ่ะเอาแบบที่เอ็มถ้าเป็นโค้ชเอ็มโค้ชอนาวินที่เป็นโค้ชยังเติร์กจัดเล่นกับมาเลเซียในวันที่เรามีหนึ่งคะแนนมาจากสองเกมจะจัดใครบ้างไม่เกี่ยวนิชิโนะนะอันนี้เอาเอ็มเลยประตูเอาใคร
ได้ ครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าอันนี้คือในมุมมองส่วนตัวนะครับ
ส่วนตัวส่วนตัวเลยส่วนตัวเลยอืม
ในมุมส่วนตัวส่วนตัวนะครับก็ประตูประตูน่าจะแมตช์นี้น่าจะลองใช้บอยแล้วเพราะว่าที่ผ่านมาพี่พี่แชมป์ลงเล่นตลอดไปแล้วแล้วก็แมตช์แมตช์เนี้ยน่าจะเปิดโอกาสให้บอยบ้างแล้ว
อืม อ่า อืมอืมนี่
นะครับไม่ใช่ว่าพี่แชมป์ไม่ใช่พี่แชมป์ไม่ดีไม่เซฟนะครับเพียงแต่ว่ามันมันคือแมตช์สุดท้ายแล้วอ่ะ
อ่า ครับ
บอยบอยก็มีผลงานในลีกที่ที่ดี
อืม
นะครับอันนี้ผมอันนี้ผมจัดตัวในมุมมองที่ผมอยากให้เล่นนะเพราะผมไม่รู้การฝึกซ้อมของเขา
อ่า อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ของแต่ละคนว่าเป็นไงครับ
อ่า ครับไม่เป็นไรอ่ะ
เซนเตอร์ผมผมก็ยังต้องพึ่งทอมเบียอยู่
อืม
นะครับเพราะว่าอย่างน้อยทอมเบียก็แมตช์ที่แล้วเล่นดีด้วย
ครับ
ในมุมมองผมนะ
อืมอืม
เขาอย่างน้อยก็มีลูกหนักลูกลูกไฟอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ทอมเบียเนี่ยตอนนี้ที่จะจับคู่กับใครเนี่ยนั่นแหละคือปัญหาสำหรับผมเพราะว่า กองหลังที่เรามีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพรรษาเป็นเอ่อเชน
ครับ
เป็นใครอีกอะ
ปวีปวี
สถาพร
ปวีอืม
ปวี ครับ เพราะฉะนั้นเรายืนระบบหลังสี่เนี่ยทอมเบียเนี่ยช้าหนึ่งแล้วแต่คนที่มาคู่มันต้องมีความเร็วแต่ผมยังมองหาคนที่
อืม
ที่ยังมีความเร็ว ไม่เจอในในอีกที่เหลืออีกอีกหนึ่งตำแหน่ง
อืม
นะครับ ทีเนี้ยถ้าผมมองแล้ว มันไม่มีแล้วก็ เอ่อ ใครดี ก็น่าจะเป็นพรรษามายืนคู่ไปเลยครับเพราะมันก็ไม่มีไม่มีใครเร็วอยู่แล้วทีนี้ก็
อืม
ก็ไปซื้อเอาจังหวะเกมลุก
อืม
เผื่อได้เซตพง set piece ก็ เอาขึ้นไปวัดเลยอย่างเงี้ยครับ
อ่าตัดสินใจเอาพรรษาคู่กับทอมเบียนะ อ่ะ
ใช่ครับแบ็คขวาก็
อ่ะ อืม
แบ็คขวาก็ต้องให้ต้นครับนาทีนี้
อืมอืมอืมต้นต่อเนื่องนะอ่าฮะแบ็กซ้ายให้ใครครับ
ครับผม ครับแบ็คซ้ายแบ็คซ้ายนี่แหละที่เป็นปัญหาจุดหนึ่ง
เอาอาราวินจูจีนไปเล่นดีกว่าแบ็กซ้ายอ่ะ
<laughs> แบ็คซ้ายจริงๆแล้ว เอ่อ ถ้าเราเล่นสี่
อืม
ไม่เติมเลยถ้ารับจ๋าจริงๆผมดัดเอาสถาพรแดงสี่ไปเล่นได้เลย
ดีไหมสถาบันแดงสี
ดีนะครับเพราะว่าอย่างอยู่ตราดเขาก็เล่นทั้งสต็อปซ้ายเล่นทั้งแบ็คซ้าย
อืม อ่าอ่า
เพราะว่าสถาพรอย่างน้อยถ้าไม่ได้ เกมไม่ได้ขึ้นไปเปิดหรือว่าขึ้นไปเล่นเกมลุกมาก ผมว่าเขาก็เป็นคนหนึ่งที่สามารถ ทำให้ข้างหลังมันแน่นขึ้นได้อะ
อืมอืม
ครับผมเพราะว่าเราอย่าลืมว่าตัวลุกเราเนี่ยมีความเร็วที่จะเลี้ยงกินตัวเกือบทุกคนอยู่แล้วครับ
ครับ อืมอืม
ไม่ว่าจะเป็นเช็คเป็นบุ๊กเอกนิษฐ์เป็นอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า
แบ็คอาจจะไม่ต้องเติมขึ้นไปไป overlap มากไปช่วยมากอะไรเงี้ย
อืม
ก็แบ็คซ้ายผมให้สถาพรแล้วกัน
อืม
ครับผม
โอเคกลางกลางอืมคุณเล่นสี่ใช่ไหมสี่อะ
ครับ เล่นสี่เล่นสี่ตามเขาเลยครับเล่นสี่ตาม
สี่ สี่สองสามหนึ่งเนี่ยเหรอ
สี่สองครับผม
อ่าอ่ะต่อเลย
ตามนั้นเลยครับ
อืมเอากลางมา
กลางก็เอ่อ กลางก็จะมีตัง
อืม
ตังโหตรงเนี้ยตรงตรงสามไอ้สองตัวตรงเนี้ยจะเลือกยากเพราะว่าสไตล์จะคล้ายๆกันเยอะอะครับ
ตังกาเต้เขาบอกว่าเล่นเหมือนกัน
ไม่ว่าจะเป็น อ่าตังเต้และเดี๋ยวจะมีนิว
อืม อืมอืม
นิวช่างที่ยังไม่ได้ลงนิว
อ่า
นิวทิติพันธ์อีก
อืม
เนี่ยครับจริงตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันจะเลือกยากตรงเนี้ยแต่ตังกับเต้เนี่ย
คุณต้องตัดสินใจแล้ว
อ่ะตังกับเต้เลือกคนหนึ่งอ่ะผมว่ายังเลือกให้ตังอยู่
อืม อืมอืมอืม
ครับผมเพราะว่าก็ยังยังมีความต่อเนื่องในเกมแล้วตังก็จะคุมจังหวะเกมได้
อืมคู่ใคร
นะครับ ให้ตังก็เออเป็นนิวฉ่ำ
นิวฉ่ำอ่าลองเลยนะ
ผมอยากให้โอกาสนิวฉ่ำใช่ครับใช่นิวฉ่ำเลย
อืมอืมอืม อืมอืม
ทีนี้เอ่อน้องกันนี่หายยังครับ
หายละหายละจริงๆเขาไม่เจ็บมากหรอกอืมซ้อมละ
หายแล้วใช่ไหม เอาเหรอ
น้องกันเป็นยังไงบ้างในมุมมองของเอ็ม
อ่ะ โอ้ผมผมชอบนะผมชอบเพียงแต่ว่าตอนเนี้ยพี่พี่ปูในมุมมองผมคือเขาเพิ่งมาปรับตัวกับนักเตะไทยอ่ะ
อืม
บางทีเขายังไม่รู้จังหวะว่าคนเนี้ยชอบเล่นบอลที่เท้าคนนี้ชอบให้พื้นที่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
แต่ว่าด้วยคลาสบอลเขาว่าผมว่าวันนั้นคนไทยอ่ะเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นว่า บอลเขาแบบ มีคลาสมากๆอ่ะไม่ว่าจะเป็นการ
อืม
turn บอล จ่ายบอลอะไรมันดูแบบ
อืม
ดูดีไปหมดนะครับ
ครับ
สำหรับผมนะ
อืม
แต่โอเคแหละอาจจะมีแบบว่าผิดจังหวะผิดอะไรบ้างอันนี้ก็อยู่ที่ความเข้าใจคือเวลาที่ปรับตัว
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้ตัวกลางรุกเนี่ยผมก็ยังให้เขา
อืม
ให้เป็นเป็น
ธนวัฒน์
เท่ากัน
ครับอืม
ใช่ครับ
อ่ะ สองข้าง
สามตัวบน
ซ้ายขวาอืมแบบตัวบน
อ่าอ่าสามตัวบน สามตัวบนก็ สุภโชค คนหนึ่ง
สุภโชคคุณให้เล่นตรงไหน
นะครับ สุภโชคเอ่อให้เล่นสุภโชคให้เล่นทางทางซ้ายครับ
อ่าทางซ้ายนะอืม
ตัดใน ครับผม ส่วน
หน้าเป้า
กองหน้าเนี่ยหน้าเป้าผมอยากลองดันสุพนัทขึ้นไปเลย
อืมผมพี่ก็ว่าแบงค์ดีนะ
ครับลองดันสุพนัทขึ้นไปเลยเพราะว่า
อืม อืม
ตอนนี้โอเคเราได้ลองใช้กอล์ฟแล้วได้ลองใช้อาร์มแล้ว
อืม อืม
กลายเป็นว่าถ้าถ้าเป็นแบงค์เนี่ยเราอาจจะได้อย่างอาร์มเนี่ยมาเก็บบอลหน้าลายแต่ถ้าเป็นแบงค์เนี่ยอาจจะเห็นคนที่ไปวิ่งตัดหลังลายวิ่งแบบ
อืม
วิ่งวิ่งแลบให้
ครับ
อะไรเงี้ย
แทงได้
ครับผม
อืม
ใช่ใช่ใช่เป็นแบงค์
อืม
แล้วก็ตัวทางขวา
ครับ
เออทางขวาเหลือเหลือใครอีกนะตัวบนพี่ guideline ผมหน่อยมีใครอีกบ้างตัวบนเหลือบุ๊กเออนี่ตัวนึงนี่นี่ไอ้เท่เท่นี่ผมผมอยากให้ลองมาก
เจริญเจริญศักดิ์วงกร อ่า <chuckles> คนอยากเห็นกันเยอะมากแต่ว่าเอ๊ะมันไม่ถูกใจนิชิโนะหรือไงวะงงมากเลยอะเออ
ใช่ ใช่ใช่ ผมเพิ่งคุยผมเพิ่งคุยกับเพื่อนไปบอกว่า ทำไมเท่ยังไม่ได้รับโอกาสถ้าเป็นผมอยากให้ลองบ้างไม่ว่าจะสำรองหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อืม
มีความเร็วแล้วก็
อืม
ในลีกก็ไม่ assist กระจัดกระจายหมดอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
เขาก็น่าจะมีเด็กมันก็น่าจะมีความมั่นใจอยู่อะไรเงี้ย
อ่า
แต่สุดท้ายแล้วเราก็ไม่รู้ว่าการซ้อมของแต่ละคนเป็นยังไงครับแต่ถ้าเรามองจากฟอร์มของที่เล่น
อืม
เนี่ยครับสามแมตช์สองสองแมตช์ที่ผ่านไปแล้วก็ที่เห็นในลีกก็จะจัดประมาณนี้ครับ
อืม อืมอืมอ่ะนั่นนั่นเป็นมุมมองของเอ็มนะครับไม่ไม่ว่ากันนะครับมันก็เป็นทุกคนมันก็มีมีนักเตะที่ตัวเองอยากอยากเห็นนั่นแหละเนาะ
ครับผม ครับ <laughs>
ทีนี้ได้คุยได้คุยกับแบงค์กับเช็คไหมในฐานะรุ่นน้องหรือคนอื่นๆในทีมชาติบ้างไหมในช่วงนี้
ครับครับครับ ก็ก็มีก็มีคุยครับก็มีคุยบ้าง
เป็นยังไงบ้างเครียดกันไหม
ก็ถามว่าเครียดไหมทุกคนก็เครียดเพราะว่าเวลาไปเล่นทีมชาติแต่ละครั้งมันค่อนข้างที่จะแบกความกดดันนะครับ
อืมอืม
ถ้าเป็นสมัยก่อนถ้าเป็นนักบอลจะชอบพูดเหมือนกันว่าแบบอะไรนะเล่นเล่นดีเสมอตัวเล่นชั่วโดนด่า
เขาอ่านกันไหมนักบอลเนี่ยเอ็ม
คือ มัน อ่าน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 
เห็นคอมเมนต์หมด
มั่นใจครับว่าอ่าน
โอ้โห
แต่อยู่ที่ว่าใครจะจัดการ
เออ
กับกับสิ่งที่เจอ
อืมอืม
ได้มากน้อยแค่ไหน
อืม
ครับแต่คนที่ไม่อ่านก็มีนะครับคนที่ไม่อ่านก็มี
สมัย อืม อืมอืม
ก็มี
อืมฮึ
ครับผม
มันโหดร้ายเนาะ คือสำหรับสภาพจิตใจในวันที่แพ้นะ
ก็
<chuckles>
นั่นนั่นแหละครับนั่นแหละมัน
อืม
มันอย่างที่ผมบอกครับนักบอลมันก็เลยมาพูดกันว่าประมาณว่า เออเล่นเล่นดีเสมอตัวเล่นชั่วโดนด่า
อืมอืม
มัน แต่ทุกคนก็ต้องก็ต้องเข้าใจในสัจธรรมตรงนี้อยู่แล้วครับ
อืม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 
มัน มันเป็นปกติอยู่แล้วอ่ะ
อืมทีมชาติอะเนาะ เวลาผลงานดีอืม
ถูกเพราะมันมันก็แลกมาด้วยชื่อเสียงลาภเกียรติยศอะไรทุกอย่างอะครับ
อืม ใช่รายด้งรายได้อะไรเงี้ยมันก็อย่างนี้แหละนะฮะ
ถูกครับ
เออเอออืมก็แต่ยังดีนะ
ถูกครับ คุณคุณมาเป็นตัวแทนคุณเป็นตัวแทนคือเราต้องเข้าใจว่าเรามาเป็นตัวแทนของคนไทยอะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องยอมรับในคำวิจารณ์อะคนรักเราก็มีคนเกลียดเราก็มีอะครับ
อืม อืมอืม
เป็นธรรมดาขนาดว่า
ครับ
บางคนฟอร์มดีๆเลยอะมันก็ยังมีคนเกลียดไปตั้งกระทู้ด่ามันก็ยังมีครับ เป็นปกติ
เออ เออเออก็ต้องให้กำลังใจน้องๆมาเนาะเอ็ม
ครับผม
ครับเอาละสุดท้ายนะครับเอ็มอยากจะฝากอะไรถึงอ่าแฟนบอลถึงน้องๆทีมชาติไทยบ้างครับ
ครับสำหรับเอ่อน้องๆทีมชาติไทยนะครับก็แมตช์สุดท้ายแล้ว ก็ อยากจะให้ทุกคนทำเต็มที่ครับแสดงศักยภาพตัวเองออกมาเพราะว่า ในอีกหลายๆรายการข้างหน้าเนี่ยมันมันก็ยังมีโอกาสอีกอีกอย่างหนึ่ง มันก็ยังมีโอกาสที่เราจะ ได้ที่สามที่ดีที่สุดแล้วก็มันจะมีโควต้าอะไรในภายภาคหน้าอีกอย่างเงี้ยก็อยากให้น้องๆเต็มที่ครับ
ครับ
เล่นแล้วก็ควบคุมอารมณ์
อ่า
นะครับ
ครับ
ส่วน แฟนฟุตบอลชาวไทยนะครับยังไงก็ช่วงนี้โควิดมันโอ้โหมาแบบว่าไม่รู้จะมาอีกท่าไหนแล้วครับยังไงก็อย่าประมาทในการใช้ชีวิตนะครับก็ระมัดระวัง
ฮะ
นะครับใครที่ ใครที่เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะเจอต้องเจอสถานการณ์แย่ๆจาก
ครับ
โควิดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานการอะไรเงี้ยอย่างไรขอให้สู้ๆครับมันไม่มันไม่รู้จะใช้คำไหนมากกว่าคำว่าสู้ๆอ่ะทั้งๆตัวผมเองก็ต้องสู้ๆครับคือทุกคนได้รับผลกระทบหมดนะครับ
ครับ ใช่ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ต้อง ปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิต
ครับ
นะครับหาแนวทางใหม่ที่มันจะ ที่มันจะมา ไปกับสถานการณ์ณปัจจุบันได้อะไรเงี้ยก็ลองมองหาช่องทางกันครับยังไงก็สู้ๆครับ
ครับ อ่ะโอเคขอบคุณมากนะเอ็มแล้ววันหลังเราได้คุยกันขอให้เอ็ม
ครับยินดีครับพี่ปู
ขอให้เอ็มเอ่อโชคดีในฤดูกาลต่อต่อไปนะครับ
ได้ครับ ครับ ครับพี่ปูครับครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับเอ็ม
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ